ช่วงคลับสุขภาพ เดี๋ยวถามให้ไม่ต้องห่วง โอเคจ้าจ้าสวัสดีจ้าอุ้ยคุณหมอมาพอดีคุณหมอสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณกุ้งครับ
พอดีมีคำถามจะอยากถามคุณหมอพอดีเลยค่ะ คือเพื่อนค่ะ เป็นเบาหวานค่ะคุณหมอแล้วเขาอ่ะอันเป็นแผลที่เท้าค่ะ
ครับ
ก็เลยกังวลว่าไม่รู้จะต้องโดนตัดเท้าเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอ
ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดแล้วครับ เพราะว่าถ้าเกิดในคนที่เป็นเบาหวานถึงแม้จะมีแผลที่เท้าถ้าเกิดเรามาได้ทันท่วงทีนะครับแล้วก็รักษาให้ถูกวิธีเนี่ยก็สามารถที่จะหายได้นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีการตรวจคัดกรองผู้ป่วยนะครับที่เรียกว่าการตรวจ เอ บี ไอ ซึ่งจะเป็นการคัดกรองดูว่าผู้ป่วยเนี่ยมีภาวะหลอดเลือดตีบตันหรือเปล่านะครับซึ่งเป็นปัจจัยหลักเลยสำคัญเลยที่ทำให้ผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยเสียเท้า
โอ้ดีจังเลยค่ะ คุณหมอดีมากเลยค่ะ ถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณต้องขอตัวคุณหมอนิดนึงนะคะ ต้องรีบโทรบอกเพื่อนนิดนึงแล้วค่ะคุณหมอแป๊บนึงนะคะคุณหมอ
สนับสนุนโดยศูนย์รักษาแผลเบาหวานที่เท้า โรงพยาบาลรามคำแหง